อ้าวเจ้าก็อยากขายบ่
เดี๋ยวเราลุ้นกันนะคะว่า
มันอยากได้ของที่แพงที่สุดในในบรรดาที่เราขายแล้วนี่
นะ FC จะสั่งให้ ช่องไหนบ้างนะคะ
อ่ะ บ่าวมืดหลานนายพลอยากได้อยากลองเซรั่มนะครับเซรั่มทีพีนะครับ
ไหนกล้อง ไหนกล้อง
850 บา
ไหนกล้องไหน
ทมา
อันนี้เดือน
มาลุ้นนะ FC ท่านใดจะสจะสั่งแล้วก็สมน้ำหน้าคุณให้กับบ่าวมืดนะครับ หลานนายพล
เข้ามากัน
เหลือช่องไหนเนี่ย
เดือนนี้โปรโมชั่นครีมกับเซรั่ม
เปลี่ยนเอาคอลลา
เหลือเหลือ
พิเศษมาก
เจน
เหลือช่องไหนครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ
นะเดือนนี้นะ
ค่อยเปลี่ยนเอาคอลลาเจนซะ
เอา
อ๋อคอลลาเจนเหรอ
เจ้าบอกว่าครีมมันแพง
อ๋อไม่ไม่แพงไม่ซื้อให้ไม่แพง
พี่แม่ปทุมสั่งคอลลาเจนห้ากล่อง
สินค้าหลักร้อยนะครับ ไม่แพงนะครับ ไม่แพงนะครับสินค้าหลักร้อยเท่านั้นนะครับ
คอมมิชชั่นให้เสือพาไปนะฮะขอบคุณนะครับผม
สั่งให้ใครนะ
สั่งให้เสือพาไป
ให้เสือพาไป
สั่งอะไรครับ
คอลลา
คอลลาเจน
คอลลา
เจนห้า
ห้า
เจนห้ากล่อง
กล่อง
ห้ากล่องเลยเหรอ
ค่าคอม
ให้ค่าคอมหรือให้ของ
ให้ค่าคอมค่ะ
เอ
ฮะ
อค่า
ค่า
ให้ค่า
ของ
คอม
คอมเหรอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
บอกให้สั่งให้กล่องเดียวสั่งห้ากล่อง
ขอบคุณพี่แมวนะครับ
คุณอมรรัตน์สวัสดีจ้า
อันนั้นให้ใครครับใส่ถุงนะให้ใครครับ
เรียนวัด
พี่อนุวัฒน์ไม่มา
โอ้ มาก็ได้ด้วย
พูดตอนไหนเนี่ยพูดตอนไหนเนี่ย
คุณอมรรัตน์สวัสดีค่ะ
บ่มาก็ได้แล้ว นอนอยู่หน้าตะบัดนี้
สวัสดีค่ะ
พี่อนุวัฒน์ไม่ได้มา ได้กี่กล่อง
สาม
สามกล่องอะ
โอ้
โอ้ยจะได้นอนอยู่หน้าละบัด
ไปแล้วลุงช่างไปแล้ว
เอ้า
ไปแล้ว
ไปนอนแล้ว
อ้าวไม่อยู่กับลุงอะลุงเอ้ยพูดอะไรระวังนะไม่อยู่ในในคอนะไม่น่ะ
อย่าอย่าฉี่เสียงดังนะ
ไม่ใช่ไปแอบบนให้เมียข้างในแล้วก็ออกมาไม่ได้นะเสียงออกนี่นะ
ไปฉี่ อ่ะสนุกสนานนะฮะ
ถามก่อนนะใส่ไม้ติดคอไว้ไงเผื่อเข้าไป
โป
แล้วลุง
แล้ว
รดีๆวันเสาร์
แล้วลุงก็สีเสียง
เฮ้ยเฮ้ย
นะฮะ
ดัง
เฮ้ยเสียงกับเมียแต่เสียงออกตรงนี้เลยนะ โอเคทุกคนอันนี้ก็ไปท้าอะไรลุงอ่ะ
ไปหาของ
เปลี่ยนชุดอีละบอ
ไปเปลี่ยนชุดหรือเปล่า
อย่าบอกนะพาไม้ไปเข้าห้องน้ำน่ะ
เป็นสุดแน่นอน
ไปเปลี่ยนชุด
อ่ะลุ้นนะฮะหายไปไหนมาเนี่ย
A N A R A T นะคะ
จ่าเอ็มก็มาไม่ใช่เหรอคะจ่าอาจารย์จ่าเอ็มก็มาค่ะ
ไปเอาไม้ขึ้นมา
อ๋อ ลืม
เปล่า
ยืมสายมันมาใหม่
น่าจะ
ใช่ไหมน่าใช่
เลย ได้บ่ เออแบตมันเหมือน
ลุงน่าเชื่อมาขายนานแล้วว่าสันมาให้ฮาปาร์ตี้
ก็ได้นั่นแหละเขายืมกลับไปเมื่อกี้น่ะ
ไอ้แอนลุงใส่ไม้ไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
บอกเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุด
แปลงร่าง
อ้าวแปลงร่างทุกคน
แปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้วลุงแปลงร่างแล้ว
รอลุ้นนะฮะลุงช่างจะแปลงร่างนะครับ
ลุงกำลังจะแปลงร่างแล้ว
รอลุ้นนะคะ
ไม่ได้ลืมนะทุกคนโปรโมชั่นนะคะสำหรับนะอ่าที่ใครอยากได้เจลล้างหน้านะคะ ทุกคนนะสำหรับเจลล้างหน้าเนี่ยอ่าโปรนี้พิเศษวันเสาร์เนี่ย ถึง 16นาฬิกาพรุ่งนี้นะทุกคนสำหรับโปรชุด 3 3 ชิ้น 5 ชิ้นนะ จะเป็น
เอาอะไรจุ๊บ
จุ๊บ เอาไม้เข้าไปด้วยเมื่อกี้ไปจุ๊บแล้วเมื่อกี้เนี้ย
อืม
แล้วก็พูดจนเสียงอ่ะเสียงหายเสียงหายว่าสันว่า เสียงค่อยมากป้าว่าสันว่าบอกหอดไซแล้วหันนี่
อืม
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เลยเมื่อกี้เสียงหาย
ป้าบอกว่าโปรถึงสี่โมงเย็นวันพรุ่งนี้สี่โมงเย็น
ลุงเมื่อกี้ไปเข้าห้องกับลุงมาเมื่อกี้
อืม
เออก็โปรนี้นะคะทุกคนหมดเขต 16นาฬิกาพรุ่งนี้นะคะนะโปร 3 ชิ้นนะคะ จะเป็น 3 ชิ้นหรือ 5 ชิ้นนะคะทุกคน จะเป็นครีม เป็นเซรั่ม เป็นกันแดดนะคะ เป็นกาแฟโกโก้คอลลาเจนนะคะทุกคน ก็ทุกเอ่อทุกตัวสินค้าที่เราพูดมานะคะ ครีมเซรั่มกันแดดนะคะ คอลลาเจน กาแฟโกโก้นะคะทุกคน ชุด 3 ชิ้น 5 ชิ้นนะคะ พิเศษเจลล้างหน้า 1 ขวดนะคะทุกคน เซตนี้โปรนี้นะคะหมดเขต 16นาฬิกาพรุ่งนี้ค่ะทุกคนก็กันแดดกันแดดลืมลืมเพิ่มครีมกันแดดให้ที่โกหนึ่งนะคะคุณยุพินนะคะนะคะทุกคน
โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าก็วันนี้ก็มีกันแดดด้วยลืมไปมีกันแดดครีมเซรั่มกันแดด
อ๋อเอ้ยสั่งเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเดี๋ยว
โกโก้กาแฟ
ของสมน้ำหนาคุณนั่น
คอลลาเจนนะคะทุกคนนี่นะคะ ก็สำหรับโปร 3 ชิ้น 5 ชิ้นนะคะทุกคน หมดเขต 16นาฬิกาพรุ่งนี้นะคะ
คุณกาญจนาสวัสดีค่ะ
ฟรี พิเศษเลย สองห้าหกสี่
มาแล้วมาแล้วโอ้
ไม่มี
สี่นะทุกคน
ไม่มีของเล่นเลยข้างใน
อะไรก็ไปหายิ่งแท็กแท็กเนี่ย
โอ้ ไปใส่ของเล่นใหม่นี่เอง โอ้ย
หมดแล้วไม่มีของ
ไม่ผูกเน็กไทด้วย
ไม่มีของเล่นเลยข้างใน
ย่า ให้นิกกี้เข้ามา
เอากลับจำปาดง
โอ้ย ว่าจะแต่งตัวออกมาแปลกๆเลยไม่มีของเล่นเลย มันหายไปไหนหมดเนี่ยใครมาเก็บบ้านเราเนี่ย
เออ
ครั้งหน้าใส่สูทผูกเน็กไท
เอาไก่มาให้หน่อยนะไก่แอ๊ก
ไม่น่าละหาไม่เจอไปนาน
เรา เราเป็นมิตรป่ะ
อย่าอย่าไปแย่งของนิกกี้เลยครับ
แต่ในผมยังมาดงหมดแล้ว
มาโยนมา
เอางับนิกกี้มันชอบงับนะ
นิกกี้เรียกหาแล้ว
นี่เฮาละเยอะเฮาเลยเนี่ย
โอ้
มาแล้วนะ
ว่าจะไปหาของเล่นอยู่
ไปไปแปลงโฉมไปแปลงโฉมมาใหม่ ลุงพันตกใจ
อ่ะ
พ่อตะโกนเขาไม่ได้ยิน
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆใครได้กันแดดนะ
ใคร
จิกโก
จิโก
โอ้
ค่ะได้กันแดดหนึ่งหลอด
เดี๋ยวหนังหน้าก็ดีขึ้น
ทีนี้ก็จะหน้าขาวแข่งกับวิธีบ้านนาแล้วค่ะทีนี้
จิกโกได้กันแดดจากแม่ยุพินนะคะทุกคนจากคุณยุพิน
อืม
ไปหาตั้งนานไปหาตั้งนาน
เมื่อกี้ได้ไปสองท่านแล้วนะครับเหลืออีก โอ้ อีกหลายท่านอย่างหนึ่งสองสาม
โอ้
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกแปดท่านนะครับ อีกแปดท่าน
เออได้ของมึง
ได้กันเยอะยังเขาอ่านยังไม่ถึง
เสียงมันน่ารัก
เสือ
แอดมินอ่านยังไม่ถึง
พาไปนะครับโกโก้หนึ่งกล่องสามร้อยเก้าสิบ
สวัสดีค่ะปีมอลลา
สาวปานนะครับ สาวปานเปลี่ยนเป็นคอลลาเจนพลัสวิตซีห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออเออ
ใช่ป่าวะ
คอลลาเจน
ไม่ใช่คอลลาเจนสามสามร้อยเก้าสิบเอาไปแล้วตอนนี้
นางมาหมูหมูกระทะเดี๋ยวเราไปกินที่บ้านปู่
คอลลาเจนสามร้อยเก้าสิบ
เอ่อ หมูกระทะไปกินที่บ้านปู่แล้วก็ซื้อกุ้งให้ปู่ด้วยนะคะเห็นมี
เออ
FC ซื้อกุ้งให้ปู่
ค่ะ
โอ้คอลลาเจนนะครับ
ห้าร้อย
ผิดนะครับสามร้อยเก้าสิบ
คุณติ๊กกี้ค่ะป้า
เออ
อาคุณติ๊กกี้ใช่ไหมนะคะ
ใช่ค่ะคุณติ๊กกี้รับโชค
เจ๊อย่างนี้บอกรอสบู่จ้ะป้าจ้าโอเคค่ะรอสบู่
อ่ะเจ้ยบ่เนี่ย
พูดมาไวๆหน่อยนะมุกคุณหมอคะ
เจครีมกันแดด
ว่า
ไวๆหน่อย
ทัศน์สวัสดีค่ะ
ไม่เสียงดัง
รอมากเลยสบู่รอรอสบู่มากเลย
เมื่อกี้ปูบอกว่าอะไรนะ TP คอลลาเจนบอก
พิเศษทุกโปรนะสั่ง
ไม่
อ่ะ
สามกล่องหรือห้ากล่อง
เข้าใจว่า
อ่านให้ผมแน่น่ะ
รับฟรีเจลล้างหน้าหนึ่ง
YouTube หลายช่องนะครับอยากได้คอลลาเจนนะครับ
ขวดนะคะขอบพระคุณมาก
อ๋อคุณ
คนละหนึ่ง
ค่ะ
สนิทดาเลยสนนะครับบามืดเนี่ยสั่งคอลลาเจนนะครับ
กล่องนะครับให้กับ YouTube ที่มาไลฟ์สดวันนี้นะครับขอบคุณนะครับ
เอา
คอลลาเจนให้สามกล่อง
ขอบคุณค่ะค่ะ ขอบคุณมาก มากๆขอบคุณ FC ทุก
นะนะครับ ล้างหน้า
ดูนะ FC ท่านไหนจะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ
ยกให้
สั่งนะครับ
วันนี้
โอ้
ใครจะได้เยอะกว่าผู้เราผู้หญิง
แม่ขอโอ้เจลล้างหน้าแม่ขอ
ชั่วโมงครึ่งไปเรื่อยๆเลยบ่เนี่ย
ผู้ชายนะ FC
ครับ
นะคะ
ไปเรื่อยเลย
ครับ
คุณลุงครับทาง FC ทางคุณสนิทดาวไทยสงฆ์เพิ่นสั่งคอลลาเจนพัดวิตซีให้กับทางบ่าวมืดแล้วสามกล่องครับ
โอ้คุณรัชนีสวัสดีค่ะ
มืด
สวัสดีค่ะ
มืด
ช่างแอนแฟมิลี่อย่ายอม
นั่งอยู่เฉยๆยังได้เลย
อย่ายอม
จะสั่งสบู่เฮ้ย
เรายังไม่ได้รับสัญญาณจากแอดมินเลยนะครับ
ของใครของใครของคุณสมพิษ
ให้ลุง
ให้ใครครับ
ให้ลุง
ให้ลุง
ลุงครับ
ลุงก็ได้ด้วย
ของปลอม
ลุงก็ได้ด้วย
สบู่ยังไม่มาสบู่ยังไม่มา เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาจะแจ้งนะจ๊ะ
ลุงก็ได้ด้วย
อ่าคุณลุงครับ เพิ่นบอกว่ากล่องนะคุณลุงเอาไปส่วนข้างในแจกให้เราครับ
สบู่หมด
อ๋อครับผมเอาน้ำเย็นในตู้เย็นมา เดี๋ยวให้กินกันทุกคน
ลุงเอาขวดเดียวลุงกินก่อน คนละอึกคนละอึกใช่ไหม
เอาน้ำเย็นมาหน่อยครับคนหนึ่ง
ขวดเดียวเหรอครับ
ครับคนละขวด
บอกให้ทุกคนแล้วเอาขวดเดียว
คนละอึกคนละอึกผสมขวดผสมแค่ซองเดียวกินคนละกินคนละอึก
คนละขวดคนละขวด เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ คุณสมพิษกาลจิตนะครับนะครับ คุณสมพิษกาลจิต เดี๋ยวให้ทุกคนได้ทานกันนะครับ แกะเลยนะครับ
ไป
เพราะทุกคนรู้สึกว่าหนังหน้าเริ่มเหี่ยวกันลงนะครับ
ในกล่องมีกี่ซอง
เสียงเสียง
ในกล่องมีเจ็ดซองครับมีเจ็ดคนนะ
แค่ราคาก็
เสียง
ครับเจ็ด
พอ
เริ่มแห้งแล้ว
คน มีหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า
รอ รอสั่งสบู่ค่ะ
พลาดไปกี่คน มา
คุณ F A M Y สวัสดีค่ะ
จ่าเอ็มได้ยังคะยังค่ะจ่าเอ็มยังไม่ได้เลยจ่าเอ็มไปรับแอดมินน้อย
นี่นะครับ นะครับมีเจ็ดซองนะครับคุณสมพิษกาลจิตนะครับขอบคุณแทนทุก
ขอบคุณครับคุณพี่ลลิตนะครับ
จ่าเอ็มไปรับแอดมิน
คนด้วยนะครับ
คุณสุขอบคุณครับ
น้อยค่ะทุกคน
คุณสาครเด้อที่อยู่ทองสุข
อ่า
ฝาก FC ด้วยนะคะฝาก
นะครับ อ่า
FC ด้วย
สั่งผ่านช่องแม่ดาด้วยนะคะ
เราอย่ายอมเราอย่ายอม
เจเอ็นนะฮะขอบคุณหลายๆนะครับคุณพี่ลำพันธ์นะครับทางคุณจิ๊บเด้อนะครับ
เยอะๆค่ะ จะมีใครสั่งให้จ่าเอ็มบ่เนี่ย
คุณพี่พรสุขครับขอบคุณหลายๆนะครับคุณ
จ่าเอ็มยังไม่ได้เพราะมันไปรับแอดมิน
เอา
น้ำนะครับ
น้อย
อ๋อแกะสลาออกบ่
ขอบคุณหลายๆเด้อ
N M
คุณพี่ละลิศคุณทองสุขเกิดผล
เอามาเลยก็ได้
N A M นะคะ
ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลัง
มันเต็มมันเต็ม
สวัสดีค่ะ
ใจนะครับท่านที่คอมเมนต์ไม่ได้คอมเมนต์เด้อ
มันต้องมันต้องเป็น
เป็น
ไกล
ขวดเล็กลุง
อ่าคุณพี่
ไกล
ซื้อขวดใหญ่มาเหรอ
นิ้งนะครับมามีเลิฟอยู่ดีครับ คุณสมหมายเด้อครับ
อ้าว
คุณจันทาใจ กล้า
sorry about that
นักประภาโอ้สู้ขอบคุณหลายๆนะครับ
ใส่ผ้าเปือ
คุณนัทพรขอบคุณ
สาวปานกกอก
ขอบคุณค่ะ
นะครับ คุณกมลมานขอบคุณหลายๆนะครับพี่เอ
อ้าว
อ้าว
โมบายครับขอบคุณ
ใครเอ่อพี่แอนคอลลาเจนไม่ได้เนาะ
ไปอาไป ไป
เอาให้